ครับผม
สวัสดีคร
ครั
บ สวัสดีครับ
บ ได้เริ่มเรียบร้อยแล้วครับวันนี้จะได้เจอกันแล้วครับอ่ะเป็นไงบ้างเอาในฐานะของผู้จัดก่อนครับผมเป็นไงบ้างฮะ
อ่ะครับผมก็วันนี้เรียกว่าเป็นฤกษ์ยามงามดีครับ เรียกว่าเป็นวันแรกที่เราจะมาร่วมดู อี พี หนึ่งไปด้วยกัน
อืม
นะครับผมหลังจากที่บวงสรวงกาล่าเปิดตัวกันไปแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาเรียกว่ามาดูเรียกว่าความเหน็ดเหนื่อยของพวกเราความพยายามของพวกเรานะครับ
เออ
ตลอดระยะเวลาเกือบหนึ่งปีเต็มเนาะ
ใช่ครับ
นะครับผมที่เราจะได้ on air แล้วนะครับผมกับซีรีส์เรื่องลางสังหรณ์เอง
เออ
ครับ
ในส่วนของพี่เชนกับพี่ Saint พอไปเห็นไปต่างๆที่มันมาเป็นแบบเต็มเม็ดวันนี้แล้วเนี่ยมันแบบหายเหนื่อยขนาดไหนฮะ
รู้รู้สึกว่า เออขนหน้าแข้งที่ว่าล่วงไปตอนนี้นะครับ ที่บอกไปครั้งที่แล้วที่สัมภาษณ์ว่า เออ ดีใจนะที่ขนหน้าแข้งได้ล่วงไปเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยครับ
ครับก็รู้สึกว่าพอเห็นผลตอบรับนะฮะจากแฟนๆซีรีส์เองหรือแม้กระทั่งกับในวงกว้างเองรู้สึก ภูมิใจแล้วก็ภูมิใจแทนน้องๆทุกคนนะฮะที่ทุกคนชื่นชมผลงานรวมถึงนักแสดงทีมงานเบื้องหลังทุกทีมทุกคนเรารู้สึกว่าภูมิใจแทนทุกคนมากๆ
พี่ Saint ครับแสดงว่าขนขนมันแข้งมันงอกออกมาเยอะแล้ว
เออยังไม่งอกเลยครับ
นะฮะ
<laughs> แต่ดีใจครับ จริงๆ พอเราเราปล่อยแบบว่าเออเรียกว่าตัวอย่างของเราไปเนาะนะครับ ให้การตอบรับจากกับทางแฟนๆเองจากทั้งกลุ่มคนที่แบบในวงการซีรีส์วายเราเองนะครับผมเราก็เรียกว่าด้านด้านนอกด้วยประชาชนเอ่อประชากรภายนอกด้วยอะไรเงี้ยครับก็บอกว่าเฮ้ยผลตอบรับดี มีความตื่นเต้นเองกับซีรีส์ของเราเรื่องลางสังหรณ์เองนะครับผม ซี จี เองเหมือนกันได้รับผลตอบรับนะครับจากกระแสมาว่าเอ้ย ซี จี ของเราอะไรเงี้ยมีความแบบว่าตื่นเต้นกัน
อ่า
อย่าว่าแต่คนดูเลยครับ ผมเองก็ตื่นเต้นครับ เช็คเทปกันอะไรกันก็ยังแบบตื่นเต้นกันมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้การตอบรับดีมากครับ
อย่างสปอนเซอร์ก็คือหายชื่นใจแล้วตอนนี้คือเข้ามาเต็มแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ
เออยังยังยังรออยู่ครับยังรออยู่ครับคือในในเบื้องต้นในเบื้องต้นตอนนี้จะเป็นจะเป็นผมลงทุนเองทั้งหมดครับใช่ครับผมแต่ว่าตอนนี้เปิดรับสปอนเซอร์ครับเพราะอย่างอย่างที่รู้ว่าคือของพวกเราเนี่ยจะผลิตออกมาก่อน
ยังรออยู่ ยังรออยู่ยังรออยู่
แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดรับสปอนเซอร์กันซึ่งตอนนี้เราเปิดรับสปอนเซอร์แล้วครับเรียกว่าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจอยากเรียกว่ามาให้เราสนับสนุนกันนะครับ ผมกับซีรีส์ลางสังหรณ์นะครับ ผมก็เรียกว่าขอความกรุณาไปด้วยนะครับผม ครับ
ผู้กำกับบ้างครับผมโอ้โหหลังจากที่ปล่อยตัวอย่างออกมาต่างๆทุกคนฮือฮากันมากความสนุกสนานที่จะได้เห็นกันมันมันหายเหนื่อยแล้วมันมีเอ่อแก๊ปในซ่อนไว้ข้างในอีกไหมฮะเซอร์ไพรส์ต่าง
ครับ โอ้โห เยอะแยะครับไอ้เรื่องความเหนื่อยนี่ถือว่ายังไม่หายนะครับ คือหายประมาณนึงเพราะว่ายังไงเราก็ต้องเข้าไปสู่ขั้นตอนของการทำ post production อย่างที่บอก ซี จี นะครับ ถ้าเกิดบอกว่าขนหน้าแข้งร่วงไปเยอะไหมนี่คือยังร่วงไม่หยุดนะครับ ไอ้ที่เห็นอยู่ใน
นะครับ
trailer นี่คือแค่นิดเดียวเองนะ
ๆอืม
ครับ
คือในแต่ละ อี พี มันก็จะถูกนะครับทยอยทยอยนะครับเผยออกมาทีละนิด แล้วก็มันจะมี อี พี หลังๆที่เขาเรียกว่ามหากรรมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บ Saint และพี่เชนถึงบอกว่า
ครับ
ลูกค้าครับยังยังคงต้อนรับทุกคนอยู่นะ
ครับใช่ครับ
เพราะว่ายังยังยังรอนะครับเช็คเทปแล้วก็ยังรอขั้นตอนการทำงานในกระบวนการนะครับ post production อยู่เพราะฉะนั้นพวกเรายังคงทำงานต่อเนื่องยังไม่หยุดครับ
ครับ
อืม
สำหรับเรื่องนี้เส้นเรื่องมันมีความยุ่งยากมากน้อยขนาดไหนอะ
อ่า ใช้คำว่าโคตรนี่จะออกทีวีได้ไหม
เป็น
ได้อยู่นะ
มันอีลุงตุงนางไปหมดเลยเนาะคุณเนาะ
อ๋อไม่ได้ มัน
พลวันมาก
มันแค่แบบว่าอ่ะมันจั่วหัวนี่ก่อนเลยเนาะแอคชั่นก่อน
อืม
นะครับเหมือนเหมือนตอนเราปล่อย
อืม
teaser มาทีละนิดทุกคนก็จะอ๋อมันเป็นซีรีส์วายแอคชั่น
ครับ
พอปล่อย teaser ตัวที่สองปุ๊บเอ๊ะ ทำไมนะอ๋อมันมีโรแมนติกมันมีเส้น love นะครับมันมีซีนอ่า
ครับ
เอ็น ซี ซีนนะครับแล้วก็เริ่มเห็นว่ามี อ่า เรื่องการย้อนอดีตมีอดีตชาติอ่าพอปล่อย trailer ตัวที่สามมาอืมมันเริ่มมีคดีความพอปล่อยตัวล่าสุดมานี่คือก็น่าจะเห็นหมดแล้วนะครับ
ครับ
คนก็ เข้าใจกับมันทีละตัวทีละตัวพอไอตัวสุดท้ายนี่ก็จะได้เห็นความเข้าใจของลางสังหรณ์ทั้งหมดว่าเต็มไปด้วยอ่าทั้งแอคชั่นทั้งสืบสวนสอบสวนทั้งเส้นความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วก็เรื่องเอ่อลึกลับ
ใช่ครับ
ย้อนอดีตนะครับไปถึงเรื่องแฟนตาซีเหนือจินตนาการเพราะนั้น
ใช่
ถ้าเกิดถามว่าซับซ้อนยุ่งยากขนาดไหนก็ผมถึงรวบรวมใช้คำเดียวว่า โคตรเลย
ใช่ครับ
โคตรเลย
มันมันเป็นเรื่องของความเชื่อด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
พี่เชนถึงกับต้องไปบวชเลย
ต้องไปบวชเลย
ก็หลังจากที่ปิดกล้องเสร็จเรียบร้อยนะครับวันรุ่งขึ้นก็ ปลงผมเลย
บวชเลยครับบวชเลย
<laughs> บวชเลยครับ
อันนี้เป็นการที่บนไว้ก่อนหรือว่ายังไงพี่เชน
บวชเลย
อ่าไม่ได้เป็นการบนนะครับใช้คำว่าเหมือนกับว่าเราจะบวชให้
อ่า
ครับบวชให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับ
ที่ ตามความเชื่อครับผม
ใช่ครับ เพราะว่าเราเราถือว่าเอ่อทั้งครุฑเองทั้งพญานาคเองท่านถือว่าเป็นเทพเนาะ
อืม
นะครับถือว่าท่านเป็นเทพเราก็เหมือนกับว่าตั้งใจที่จะบวชขอบคุณครูบาอาจารย์ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็มีพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้วก็รวมถึงบวชในเรื่องของการที่เรามาทำเรื่องครุฑกับนาคด้วยครับ
ในตัวเรื่องเองนี่ก็เป็นตัวละครลับที่เรียกว่าเป็น big project อีกว่าแต่ละคนที่เข้ามาพอเปิดมาปุ๊บก็โอ้โห
ครับ
อ่า
เออ
ใช่ครับ
อ่ะพี่เซน
ก็ก็รับพอสมควรครับ แต่ก็จริงๆ หลายๆ คนเห็นเป็น teaser เองนะครับผมหลายๆตัวตัวอย่างหลายๆตัวเองทั้งสามตัวที่ครูบอกไปเมื่อกี้คือผมแอบเห็นคอมเมนต์แหละบางคนบอกว่าโหเห็นสามตัวอย่างนี้แล้วเหมือนรู้ทั้งเรื่อง ผมบอกเลยครับ คุณยังรู้
ยัง
โอ้โห
ยัง
ไม่ไม่ถึงแม้แต่แบบ
ยังไม่ขึ้น อี พีสามเลย
ใช่ครับแบบเสี้ยวของเรื่องเลย เพราะว่าเราส่วนใหญ่เราเราตั้งใจครับทำตัวอย่างไว้ให้ทุกคนรู้ว่าแกนของเรื่องคืออะไร เราจะได้เห็นอะไรคร่าวๆ แต่ว่าในเนื้อเรื่องจริงๆครับ รับรองว่าดุดันดุดันนะครับผมครบทุกรสจริงๆนะครับ
ดูได้ เพราะว่าอย่างที่ที่ขออนุญาตเสริมนะครับก็คือเห็นแขกรับเชิญต่างๆนานา
อืม
อืม
นั่นคือแขกรับเชิญของคดีแต่ละคดี
ครับ
ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ในนั้นหลายคดีมากซึ่งแต่ละคดีก็ถูกดีไซน์ให้ไม่เหมือนกันเลย
ใช่ครับ
นะครับ
มันเกิดขึ้นในบ้านเราจริงหรือว่าต่างประเทศยังไง
มันเกิดที่บ้านเราแล้วครับตอนนี้ครับ
ใช่ครับเกิดที่บ้านเราเนี่ยครับ
ในความสมจริงนี่ถึงขั้นได้ข่าวว่ารื้อทำ ซี จี กันใหม่เลยในบางตอนบางช่วง
ใช้คำว่าเราลื้อกันตลอดดีกว่าครับ <laughs> อย่าใช้คำว่าคือคือเหมือนกับว่าเราเรามีการเช็คเทปตลอดครับ เรามีการพูดคุยกันตลอดว่าเราอยากได้ในทิศทางไหน อย่างที่หลายคนอาจจะได้เห็นกันในครั้งก่อนว่า เรามีขึ้นเป็น blue green เลย ขึ้นสลิงกันต่อสู้กันแน่นอนครับ ซี จี เราเห็นคร่าวๆกันในตัวอย่างล่าสุดที่ปล่อยไปแหละนะครับผมว่า ซี จี ออกมาในรูปแบบไหนแน่นอนครับ ที่เห็นขึ้น blue กันขนาดนั้นเรา ซี จี เราจัดเต็มแน่นอนครับ เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากให้มีความสมจริงที่สุด เราอยากให้ทุกคน enjoy และมีความสุขได้เห็นถึงภาพในป่าหิมพานต์ความเป็นครุฑความเป็นนาคความยิ่งใหญ่ของแบบว่าเออในครุฑกับนาคเองจริง ๆ ครับ
ฉากบูก็ long shot เยอะเหมือนกัน
โอ้เยอะเยอะครับเยอะครับ อย่างที่เห็นจะมีตัวที่เป็น teaser แบบเออเป็นเป็นหน่วยของ ไอ ดี เอฟ เนาะที่เข้าไปปราบในตึกฝึกในตึกกันอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแบบเราไป long shot ครับ คือเราเห็นต่างประเทศ long shot เยอะครับ เราก็เลยบอกว่าอ๋อประเทศไทยเราอยาก long shot บ้าง long shot บ้าง แต่ long shot เออถ่ายนานกันเหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะมันยากพอสมควรใช่ครับ
อย่างความคาดหวังเองหลังจากทุกอย่างมันเสร็จสิ้นแล้ว อยากจะให้มันทำงานไปยังไงบ้างอย่างความตั้งใจของเราเอง
เออถ้าพูดถึงในความตั้งใจแรกเลยครับ อย่างที่บอกทุกคนว่าน้องๆทุกคนมีความฝันครับ เราอยากให้น้องๆทุกคนแบบว่าทำฝันข้อหนึ่งเลยให้สำเร็จในข้อหนึ่งในข้อนี้ก่อนเลยเป็นเป็นสิ่งแรกที่ผมพูดตลอดเนาะในการที่ทำซีรีส์ทุกเรื่อง แล้วก็ในข้อเราต่อมาก็คือ เราอยากจะให้เรียกว่าทุกคนได้แบบเรียกว่าสนุกมีความสุขไปกับผลงานของเราเราอยากได้รับคือพูดตรงๆว่า มันคาดหวังอยู่แล้วเนาะเราพวกเราพวกเราเป็นเบื้องหลังเองเป็นผู้จัดเองเราอยากให้ทุกคนได้แบบว่ามีความสุขแล้วชื่นชอบในซีรีส์ของเรา แล้วก็ในข้อหนึ่งอย่างที่บอกว่าเราอยากที่อยากกระตุ้นซอฟต์พาวเวอร์ครับที่ผมได้พูดให้สัมภาษณ์ตั้งแต่น่าจะประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับที่ผมพูดมาตลอดว่าเราอยากกระตุ้นในซอฟต์พาวเวอร์ทั้งในเรื่องของซีรีส์เอง ในเรื่องของวัฒนธรรมไทยเอง ซึ่งอย่างที่ภาพที่ได้เห็นครับว่าเรื่องนี้แอบเป็นซอฟต์พาวเวอร์เต็มๆที่เราจะได้เห็นวัฒนธรรมเองของในความใส่ความเป็นไทยเข้าไปด้วย ใส่เรื่องครุฑกับนาคเองในความเชื่อของโบราณของเรา หรือว่าข้อหนึ่งเองในปณิธานผมข้อหนึ่งด้วยนะผมอยากให้ดำรงไว้ซึ่งการอยู่ของการรู้ว่ามีตัวตนของครุฑกับนาคเรามีความเชื่อครับว่าครุฑกับนาคมีตัวตนจริง ซึ่งเรื่องนี้ครับก็จะเป็นการนำเสนอเหมือนกันบอกว่าครุฑกับนาคในอดีตเนี่ยที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยเป็นยังไงในรูปแบบที่ทำออกมาในรูป ซี จี ในรูปของแบบว่าหรือน้องๆ หรือในเรื่องของเรียกว่าพลังวิเศษเอง พลังวิเศษเองที่เราก็เชื่อเหมือนกันว่าก็จะมีกลุ่มคนที่มีพลังวิเศษ มีลางสังหรณ์มีอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นการเล่าเรื่องเหล่านี้อยู่ในเรื่องนี้ หรือแม้แต่ความแบบยิ่งใหญ่ของหน่วยของเราเองที่เราอยากจะนำเสนอครับว่าความว่าบู๊แอคชั่นประเทศไทยเราทำได้ ประมาณนั้นครับ
น้องๆบ้างครับน้องเข้ามาน้องๆเข้ามา
น้องๆไหมครับ
น้อง
เข้ามา
ครับ น้องๆยังเป็นน้องๆอยู่ <laughs> น้องๆมาครับ
ตอนนี้แบบความรู้สึกเป็นไงกันดีกว่าเออเด็กๆหลังจากที่แบบวันนี้จะได้ชมพร้อมๆกันกับแฟนๆแล้ว
ตื่นเต้นมากเลยครับ คือพวกเราก็ถ่ายกันมาเกือบปีครับ พวกเราก็ได้เห็น teaser ได้เห็น trailer พร้อมกับทุกคน พวกเรารู้สึกหายเหนื่อย กับสิ่งที่พวกเราได้ทำไปแล้วแบบพวกเราตื่นเต้นมากๆบอกเลยตอนนี้ทุกคนนอนกันไม่หลับเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนอนไม่หลับ
โอ้โห คือแบบเอาแล้ววันนี้เราจะได้ดูในสิ่งที่พวกเราแบบอยากดูมากๆครับผม
ครับ
เซฟนะฮะแรงกายแรงกายที่ทุ่มเทไปมันยากมาก
โอ้โห ก็ แต่ละคิวกว่าจะผ่านมาได้ครับ ก็ใช้ใช้แบบใช้พลังเยอะมาก เรากลับไปเราพักผ่อนอีกวันหนึ่งมา เราก็ต้องไปต่ออีกแล้ว แต่ก็สู้ครับ พอเห็น teaser แล้ว feedback ดีก็ดีใจ ใช่
การทำงานที่ต้องสวมตัวละครสวมบทเป็นตัวละครที่มันต้องมีเรื่องของความเชื่อเข้ามาด้วย มันมีความกังวลมากน้อยอะไรขนาดไหน
ไม่ไม่กังวลเลยครับ ไม่กังวลเลย เพราะว่า เราเราเราเองอ่ะค่อนข้างที่จะแบบว่าใกล้ชิดกับเพื่อนฝูงหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับผมเราก็พอจะเข้าใจในมุมมองของตรงนั้น แต่แต่ตัวเองก็ไม่เคยเห็นนะครับ ใช่
ส่วนผมว่าสิ่งที่ตอนแรกก็แอบกังวลนะ ว่าแบบว่าตัวละครเพราะว่าเรานอกจากที่เราจะเล่นเป็นตัวละครที่ในในเรื่องแล้ว เรายังต้อง มีความเป็นองค์ พญาครุฑองค์พญานาคเข้ามาด้วย เราก็เลยต้องแบบไปศึกษา ไปเปิด YouTube ไปเปิดตำรารวมถึงว่าได้พี่เซ้นต์กับพี่เชนเนี่ยพาไปบูชาต่างๆ อย่างถูกวิธี ซึ่งพวกเราทำกันถูก ถูกวิธีตามระเบียบหมดทุกอย่างครับผมก็เลยทำให้รู้สึกว่าเรามั่นใจในการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวขององค์พญาครุฑองค์พญานาคออกมา ได้ดีแล้วก็ท่านก็คงเห็นแล้วก็ช่วยพวกเราในการถ่ายทำมาตลอดครับ
มีสถานที่ไหนที่แบบไปไหว้ไปมูไปขอพรกันแบบหลักๆกันไหม อย่าง
โอ้ไปเราไปเยอะมาก
เยอะนะใช่ไหม
ไปเยอะมาก
อันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ครับ อันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์
ทุกที่ครับ
ออกในละครในซีรีส์ไปเนี่ยตามรอยได้
เห็นแน่นอนใช่
เดี๋ยวขึ้นสถานที่ให้ด้วย
ใช่ไปหลายจังหวัดมาก
ในเรื่องนี้เองพี่เองก็หลับบทเลยลูก
ครับ ต้องบอกว่าเติบโตขึ้นอีกแล้ว มาเล่นในบทที่เป็นเรื่องของ อะไรนะครับ
เป็นคนดีมาก
เป็นคนดีมากครับ อยากให้เชื่อแบบนั้นไปก่อน เพราะว่าผมผมเข้ามาช่วยเหลือทานในเรื่อง ใช่ผมเป็นคนดีมาก ก็ต้องมาคอยดูว่าทำไมผมถึงมาติดตามเขาขนาดนี้ถึงขั้นตามข้ามภพข้ามชาติกันเนี่ยต้องมีสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะครับ แล้วมา เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่บิลลี่เขาจะทำยังไงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
ดีขนาดไหนฮะดีขนาดถึงขั้นแบบว่าถ้าไม่มีเรามีเรื่องไปต่อไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ ต้องมีผมครับ ต้องมีผมผม คิดดูว่าเนี่ยผมผมอ่ะเป็นจริง ๆ ในเรื่องผมเป็นจิตแพทย์ แต่วันนี้มาใน costume ของหน่วย ไอ ดี เอฟ เลย ไม่ใช่อะไรเพราะว่าผมป้วนเปี้ยนอยู่กับหน่วยนี้บ่อยมาก ผมมาช่วยเขาสืบคดีด้วยอ่า
อยากอยาก spoil เนี่ยอย่าถามเยอะ
ใช่
จะหลุดแล้วเนี่ยจะหลุดแล้วเนี่ย
ภาคนี้เลยแท็กแท็กกับภูมิมาก
ครับผม
เป็นไงฮะสำหรับเรื่องของเราสองคน
เรื่องของผมสองคนนะฮะคือด้วยความที่เราเป็นนักแสดงใหม่ทั้งคู่หน้าใหม่ก็ เป็นอะไรที่ challenge ตัวเองมากกับท้าทายตัวเองกับเส้นเรื่องกับบทบาทของตัวละครของเรานะครับ ซึ่งเราก็ work กันหนักมากนะ
ใช่
ใช่ครับ มันก็จะมี part ของการฝึกที่เราต้องใช้ร่างกาย ก็ต้องมีการ train ร่างกาย แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับอาชีพสายงานที่พวกเราต้องทำในเรื่องนี้ครับนะครับ
ผมก็ดูแบบ character ของตัวเองด้วยอย่างเงี้ยครับดูแบบในเรื่องแบบถ้าจะตลกต้องตลกแบบไหนตลกแบบตำรวจหรือตลกแบบเด็กอะไรเงี้ยครับก็ต้องทำต้องทำกัน
ใช่ครับ
บ้างนะครับผมว่าหลายอย่าง
เราว่าเป็นสีสันของเรื่องนะสร้างความเป็นเพลงมาก
อาจจะเป็นตัวตัวสีสันของของกลุ่มอะของแก๊ง
แก๊งนี้เลยครับตัวสีสัน
ในชีวิตจริง
ในในเรื่องครับ
ชีวิตจริงแล้วก็ในเรื่องด้วยครับ
ในเรื่องในเรื่อง
love scene ดุไหมของพวกเรา
ต้อง
ต้องไปดู
ต้องรอดูครับ
ไม่อยากบอกว่าดุแค่ไหนครับต้องไปรอดู
ใครบ้างครับลูกอ่าในเรื่องนี้ของเรามันปรับ
ครับ
character ยังไงบ้าง
อยากไปเข้าไปที่ตรงนั้นใกล้ๆไปเลย
เหยียบมาเหยียบมาเหยียบมาครับ
ในส่วนตัว character ผมผมรู้สึกว่ามันโตขึ้นกว่าเดิมมาก ๆ ครับ แล้วก็ปรับทั้ง attitude ความคิดร่างกายแล้วก็เราต้องพร้อมเสมอครับใช่ครับแล้วก็ปรับทั้งการกินด้วย ใช่ครับประมาณนี้ครับผม
เรื่องแรกเลยครับ
ครับ
วายวาย
ตรงนี้ได้ยินได้ยิน
ได้ยินนะเข้าเข้า
อ่ะเหยียบมา
ครับก็ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เซนมอบให้เซนก็ติดต่อมาตอนนั้น แล้วก็คุยกันว่าเออเนี่ยอยากอยากได้ผมไปเล่นซีรีส์เรื่องลางสังหรณ์อะไรเงี้ยครับก็มีการคุยเรื่องรายละเอียดคุยเรื่องพล็อตกัน แล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องลางสังหรณ์แล้วยิ่งทำการบ้านเรา work ตั้งแต่ก่อนที่เราเริ่มถ่ายทำเลย แล้วก็ได้เจอกับครูเอผู้กำกับ แล้วก็ทีมพี่ๆทีมงานก็นักแสดงทุกคนนะครับคือทุกคนเต็มที่มากแล้วก็ทุกคนอยากยกระดับมาตรฐานของภาพยนตร์หรือว่า production ไทยขึ้นไปอีกระดับหนึ่งผมว่าทุกคนน่าจะเห็นในตัวอย่างแล้วว่าว่าพวกเราตั้งใจแล้วก็ไปสุดแค่ไหนอะครับก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอะไรที่มันยิ่งใหญ่ที่มันจะก้าวไปอีก step หนึ่งขนาดเนี้ยครับแล้วก็ทำให้ทุกคนเห็นว่าวงการบันเทิงไทยถ้าหลาย ๆ ปัจจัยมันเข้าถึงแล้วก็ผสมผสานกันได้ครับ พวกเราไปถึงระดับสากลได้ใช่ครับ
ในเรื่องเองของเรามีคงมีคู่อะไรกับเขาไหมฮะ
มีมีมีครับ
เออ
บอกได้ไหมเนี่ย
บอกได้
ได้ไหมครับ
รู้กันหมดแล้ว
บอกได้นะ
ได้ไหมครับ
มีคู่มีคู่มีคู่
มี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 คู่ด้วย ใช่ครับก็คือพี่โยชิ
อ่า
ใช่ใช่ครับผมก็พี่โยชิก็น่ารักก็เล่นคู่กันเข้าเข้าหลายๆซีนด้วยกัน แล้วก็ผมกับพี่โยเนี่ยจะเป็นเหมือน เหมือนสะพานใจให้บางคู่แหละ ใช่ไหม อ่าใช่ครับก็น่ารักดีครับผมแล้วก็เจอพี่ๆนักแสดงรับเชิญหลายท่านเลย ซึ่งแต่ละท่านก็มีความสามารถมาก
งานพี่เชนกับพี่เอาไอทีครับฝากซีรีส์เรื่องนี้
อ่ะขยับขยับขยับกลับ
ฝากเลย
ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องลางสังหรณ์ด้วยครับผมก็จะ on air แล้วนะครับผมจะ on air แล้วนะครับผมให้พี่เชนฝากดีกว่าว่าวันที่เท่าไหร่บ้างอะไรยังไง
ครับก็เป็นทุกคืนวันเสาร์นะครับ เวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาทีนะครับทางช่องสามนะครับ สามารถรับชมได้ทั้งช่อง สาม กด สามสิบสาม นะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันสาม plus นะครับ แล้วก็สามารถรับชมแบบ uncut ได้เลยที่ YouTube นะครับ ช่อง Idol Factory Official ครับผม
ครับผมรับรองว่าจัดเต็มแน่นอนครับรับรองว่าเราจะได้เรียกว่ามาร่วมลุ้นกันนะครับผมในภารกิจต่างๆของหน่วยต่างๆนะครับผมของใน ไอ ดี เอฟ เองนะครับที่เราจะเรียกว่ามีความผูกพันกันด้วยในการใช้ลางสังหรณ์ในความผูกพันกันตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันปัจจุบันชาติเองในความเป็นครุฑเองความเป็นนาคเองนะครับฝากทุกคนติดตามมาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับผมแน่นอนนะครับ ดูนะครับดูช่องสามนะครับกดสามสิบสามนะครับผมดูมือถือกดสาม plus ครับ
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 ครับ